สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีเมนูเอาใจคุณหนูมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือซุปมักกะโรนีหมูสับ รับรองว่าทำง่ายมากๆ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโขลกสามเกลอกันค่ะ เราใช้รากผักชีทั้งหมด 1 ช้อนโต๊ะ กระเทียม 4 กลีบ พริกไทยเม็ด 1 ช้อนชาค่ะ เราจะโขลกให้เข้ากันเลยนะคะ และพอเราโขลกเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะนำสามเกลอไปหมักหมูกันค่ะ เราใช้หมูสับทั้งหมด 400 กรัมนะคะ ตามด้วยสามเกลอที่เราโขลกไว้ รสดี 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ซอสปรุงรส 1 ช้อนชา ตามด้วยน้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ และพอคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะ ให้เราหมักทิ้งไว้เป็นเวลา 30 นาทีค่ะ และในระหว่างที่เรารอหมูหมักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต้มเส้นมักกะโรนีกันค่ะ เราต้มเส้นมักกะโรนีในน้ำเดือดนะคะ การต้มเราจะต้มประมาณ 10 นาทีค่ะ และระหว่างรอเส้นเดือดเราไปหั่นผักกันค่ะ เราจะหั่นมันฝรั่งนะคะ หั่นให้ได้ขนาดพอดีคำ และหั่นแครอท หั่นมะเขือเทศ หอมใหญ่ เห็ดหอมสด ต้นหอมผักชี ทุกอย่างหั่นให้ได้ขนาดพอดีคำนะคะ และตอนนี้มักกะโรนีของเราก็ต้มครบ 10 นาทีแล้วนะคะ ให้เรานำไปพักในน้ำเย็นเพื่อให้เส้นเขาไม่สุกต่อนะคะ แต่ถ้าใครต้มเส้นเยอะกว่านี้สามารถใส่น้ำมันและเกลือลงไปได้เล็กน้อยนะคะ และในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำซุปกันค่ะ เราจะต้มมันฝรั่งก่อนนะคะ เพราะว่าเขาคือส่วนที่สุกยากที่สุดค่ะ และพอเราต้มมันฝรั่งมาสักพักนึงแล้วนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดก็ให้เราใส่หมูที่เราหมักไว้ค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นหมูสับนะคะ พอหมูเริ่มสุกถัดมาตามด้วยเห็ดหอมสดค่ะ แครอทและหอมใหญ่ที่เราหั่นเตรียมไว้ค่ะ และสุดท้ายตามด้วยมะเขือเทศนะคะ พอผักต่างๆเริ่มสุกนะคะ เราจะมาปรุงเครื่องกันค่ะ เราจะใส่ซอสฝาเขียว 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำตาล 1 ช้อนชา ผงปรุงรส 1 ช้อนชา เราจะตุ๋นไปเรื่อยๆเลยนะคะ รสชาติเราสามารถชิมได้ตามชอบเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปสัก 1 ช้อนชานะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่าทุกอย่างจะนิ่มได้ที่ค่ะ และพอทุกอย่างสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่เส้นมักกะโรนีตามลงไปค่ะ คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีค่ะ สีสันสวยงามน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ เมนูนี้รับรองว่าถูกอกถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะ และที่สำคัญทำง่ายมากๆ และรสชาติออกมาอร่อยมากๆค่ะ ก่อนเสิร์ฟนะคะ ตามด้วยพริกไทยป่นลงไปสักเล็กน้อย เพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ